โอเคเดินออนไลน์โอเคครับเดินสร้างไป สายตามองตรงปลายเท้าตรงเดินออนไลน์ ยืนโพสนะครับ1 2 3ถอยหลังทิ้งสายตาไป
เก่งมากลุงพลเร็วมากอีกรอบนึง
ไป
ต่อไป
จับโพสนิ่งๆ
ทำให้มันถึงเวลาของเขาโดยสิ่งที่เป็นวิญญาณชั่วร้ายเลยประมาณนั้นแต่เขาก็ไม่กล้าออกข่าวพี่ก็เชื่อนะมันเป็นไปได้นะเพราะว่าบนภูเขาต่างๆนานามันก็จะมีสิ่งที่เรามองสามารถมองไม่เห็นมันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์นะฮะตรงนี้พี่ก็เชื่อเป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่า ก็สงสารน้องอะ
หลายที่ก็บอกไสยศาสตร์ถอดเสื้อผ้าไม่ได้ไงครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้พี่ก็งงเหมือนกันเกิดจากอะไรขึ้น
แต่มันมีฆาตกรจริงใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
มันมี
ฆาตกร
จริงใช่ไหมคะคนทำ
มันมีนะพี่เชื่อว่ามันมีนะในนะแต่ก็ถ้ามีจริงๆนะมันก็คงเก่งมากอะที่มันสามารถทำให้ตำรวจจับไม่ได้หรือถ้ามันมีจริงป่านนี้คงไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้วคงจะไปตะเข็บชายแดนไปแล้วนะฮะตรงนี้พี่ก็เชื่อนี่ในมุมมองของพี่นะเราก็คิดว่าอาจจะเอ๊ะทางพ่อแม่เขามีศัตรูหรือเปล่าแล้วเขาก็มาลอบกัดแล้วเขาทำแต่เขาก็ไปเลยตรงนี้เราคิดของเราอย่างนี้
ทำไมพี่ถึงออกตัวฝั่งลุงพลมากกว่าฝั่งพ่อแม่คะ
ก็ไม่ได้ออกนะทางฝั่งพ่อแม่พี่ก็ไปคือไปกกอกทุกครั้งพี่ก็จะไปร่วมทั้งสองฝ่ายอย่างเราไปเราให้กำลังใจสองฝ่ายอย่างครั้งแรกไปก็ร่วมทำบุญ100 วันก็ให้100ให้1,000ให้10,000ครั้งที่สองไปก็ไปเมื่อวันที่หนึ่งก็ให้อีก5,000ก็บอกจะช่วยทุกครอบครัวช่วยเท่าที่เราอยากจะช่วยได้แต่ครอบครัวลุงพลป้าแตนไม่ได้ให้เงินเลยนะให้งาน ให้งาน
แล้วอย่างของครอบครัวลุงพลป้าแตนเนี่ยทำไมพี่อุ๊บถึงเลือกที่อยากจะเข้าไปช่วยเหลือเขาในเรื่องการทำงานอะไรพวกนี้ด้วยทั้งๆที่ว่าตัวเขาเองตัวพี่อุ๊บเองก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเขา
ไปช่วยหา
ใช่คือเราที่บอกว่าเราไปเราอยากไปอย่างมิตรภาพไปอย่างมีคนรักเราให้กำลังใจสองฝ่ายเลยแล้วก็ไม่ใช่ลุงพลป้าแตนหรือครอบครัวคุณแม่สาวิตรีหรือคุณพ่อที่วัดกับคนชาวบ้าน หลายๆคนเราก็ไปเราก็โอเคไปอยากจะไปทำอะไรที่มันให้ประโยชน์กับเขาไปร่วมทำบุญพระป่ากฐินเราปากไว้แล้วเราจะต้องไปทำก็ไปร่วมทำบุญกับอาจารย์นะบอกมีงานอะไรก็บอกกันมีเวลาว่างก็จะไป
แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้คนก็โจมตีพี่อุ๊บเหมือนกันแล้วพี่อุ๊บไปเกาะกระแสใครดังพี่อุ๊บก็กระโจนใส่ตลอดเลย
ฉันยอมรับว่าฉันกอดจริงฉันโหนจริงแต่ฉันไม่ใช่เมียทาซานนะคะฉันทำแล้วฉันก็พูดจริงฉันก็มีเด่นพิบินทุนส่วนตัวด้วยซึ่งหลายๆคนที่มันด่าฉันมันก็ทำไม่ได้อย่างฉันทำได้แค่เล็บตีนของฉันไหม ขอทำได้กูจะกราบตีนมึงเลยเงินกูสร้อยกูทองกูเนี่ย เกี่ยวอะไรด้วยนี่ของจริงนะ ด่าเข้าไปก็เลยไม่เข้าใจทำไมด่าแล้วไม่ทำอะไรอ่ะเอ้ยมันต้องมาสัมผัสอย่างพี่แต่ก่อนพี่ดูข่าวอ่ะอย่างจ่าโคราชเราก็ด่าชิบหายเลยพอได้ไปสัมผัสก็เลยไปช่วยแม่เขาเฮ้ยไม่ใช่เว้ยเราต้องตัดสินจาก ต้นเหตุจากถึงปลายเหตุ
อืม
จากโคราชพี่ไปช่วยเขาแม่เขาได้3 ล้านแล้วไปทำบุญ100 วันอีกก็ยังติดต่อกันแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นอีเตี้ยมชก็ไปช่วยเตี้ยมชถูกทารุณกรรมโดยที่มันมีขบวนการมีทีมมีเธอมันแค่หมาตัวหนึ่งแต่รู้ไหมหมาตัวนี้มันมีมูลค่าต้อง15 ล้านน้องกกอกเราก็อยากจะไปสัมผัสก็ช่วยทุกคนนะเพราะว่าวันนี้มีทุกอย่างแล้วเราก็อยากบอกกันแล้วว่าช่วยสังคมคนและสัตว์นะฮะก็ทำต่อไปใครด่าก็ไม่สนใจนะ <laughs> ไม่สนใจ
พี่อุ๊บเรื่องอัตราการเงินอะไรพวกเนี้ยแบ่งกันยังไงอะไรยังไง
แบ่งเปอร์เซ็นต์กันยังไงอะคะ
กับใครอ่ะ
พี่อุ๊บหางานให้อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดรับงานให้ลุงพลแล้วอะค่ะ
ก็ยังไม่หักแต่ต่อไปค่อยว่ากันก็งานเดินแบบที่จะได้เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หัก
ก็มีสัญญาไหมคะ
อืม
ไม่มีสัญญาก็ตอนนี้
และ แล้วที่บอกว่า10 ชิ้นล้านหนึ่งนั่นนี่ถ้าเกิดได้ชิ้นนั้นมาต่อไปก็จะต้องหักแล้วแล้วจะหักยังไง
ก็เดี๋ยวต้องมาคุยกันเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีค่าใช้จ่ายแต่พี่บอกพูดตรงว่าในการทำงานเราก็มีประสบการณ์จากดาราดังๆที่เคยดูแล้วว่าส่วนนี้ของพี่นะเพราะว่าเวลาเราไปคุณเขากับแพ็คคู่คุณได้ฉันไปด้วยได้ลุงพลป้าแตนไปด้วยได้ดาราดังๆที่จะดันไปด้วยมันก็คุ้มค่านะฮะเพราะมันต้องมี เวลาพี่บวกราคาก็จะบวกค่าพี่แต่สมัยก่อนเพชรกิจนิวริสาเราก็จะบวกของเราไปในตัวซึ่งลูกค้าเขาก็
อืม
happy นี่ส่วนของเรานะนี่ส่วนของดารานะอะไรประมาณนี้ซึ่งเราไม่ไปยุ่งในส่วนของดารา
อืม
นะตรงนี้ก็โอเคมันคุยกันได้ไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์เป็นส่วนของเราเป็นส่วนค่าตัวของเราซึ่งเราไปเราก็มีมูลค่าแต่
ไม่ใช่เป็นการหักเปอร์เซ็นต์
คือไขพ่วงระหว่าง
แพ็คคู่เราก็มีมูลค่าเราก็มีค่าตัวไม่ใช่ no name ก็ไก่กากะโหลกกะลาปลากระป๋อง
พี่อุ๊บเขาแล้วจะแบ่งกันยังไงระหว่างงานนี้ให้ไอซ์ดูหรืองานนี้พี่อุ๊บจะเป็นคนดู
ก็ปรึกษาอย่างเมื่อวานติดต่อทางไอซ์มาไอซ์ก็คุยค่าตัวไม่ได้ก็พี่ก็ส่งให้ตรงตัวเรียบร้อยเมื่อวานมีงานเนี่ยก็ได้ล้านบาท
อืม เท่ากับว่าพี่อุ๊บกับไอซ์ก็ต้องช่วยกันดูแลกันไปก่อน
ก็ดิวตอนนี้ช่วยดิวก็
และล้านบาทนี้มีส่วนแบ่งระหว่างไอฟิวไหมฮะ
ไม่มีเลย0 บาท
ให้เขาเต็ม
ให้เขาเต็มจริงเช็คสอบได้ถ้าเกิดได้รับเงินวันนี้ก็ได้เต็ม 75,000 บาทเดี๋ยวคืนนี้ได้ 75,000 บาทงานหมอปลาก็ได้เต็ม
ค่ะ
ขออนุญาตถามเลยแล้วใครดูแลเรื่องภาษีอะไรให้ลุงพลกับป้าแตน
ภาษีก็เดี๋ยวต้องบอกมันต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าในอะไรอะ ใน
ในใบ
ในใบ
ไอ้ที่เรารับเงินมันต้องมีสัญญาเรื่องภาษีมันอยู่ในตัวอยู่แล้วตรงนี้ก็ให้เขาเก็บไว้ตรงนี้ก็บอกเดี๋ยวภาษีเราต้องคุยเราต้องทำตามกฎหมายไม่ได้เดี๋ยวงานเข้าซวยตายห่า
อืม แต่ว่าต้องคุยกันนะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือลุงนี่
ตรงนี้
เงินทองไหลมาเทมาเลยใช่ไหมคะ
ก็พี่ว่าก็พี่บอกไม่ได้การเป็นการฉวยโอกาสแต่เป็นโอกาสทุกคนหยิบยื่นให้และ
อืม
เข้ามาเยอะไหมคะ
โอกาสไม่ได้มาง่ายๆถ้าไม่รับก็แบบโอ้โหโง่ชิบหายตายห่าแล้วพูดตรงๆว่าเดี๋ยวมีคดีใหม่มานะลุงพลก็จะเป็นหมาหัวเน่าคนก็จะลืมถ้าไม่รับไว้โง่ควรจะรับไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราเป็นผู้รับและเราก็เป็นผู้ให้ด้วยทำบุญเยอะๆอย่างที่แล้วพี่ก็อย่างพี่ชอบพี่บอกเลยว่าอย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้างอย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจอย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดีสอนเขาตลอดคำนี้
อืม
สอนทั้งผัวทั้งเมียเลยในฐานะที่เราผู้ใหญ่เรา61แล้วอะใช่ไหมฮะแล้วที่บอกอีกเรื่องนึง ข่าวบอกว่าจะเอาลุงพลเป็นผัวโอ้โหไม่ใช่เลยขอปฏิเสธดิฉันชอบเด็กวัยรุ่นค่ะชายสูงวัยเท่าอีแจ็คฉันไม่เอาหรอกไม่กินมาหรอก
มองเส้นทางลุงพลไว้ยังไง
พี่อูคะ
พี่โอมครับ
สินค้าทุกตัวที่ติดต่อมาตอนเนี้ยรับไปหมดทุกตัวแล้วยัง
ก็เดี๋ยวคุยแกที่ถ้าเป็นงานตามผับตามเธคก็ยังไม่อยากรับเป็นตามเธคตามผับที่มีโคโยตี้โคโยตี้บอยโคโยตี้ผู้หญิงเต้นรูดเสากระดานเสา
แสดงว่ามันมีติดต่อแบบนี้มาด้วย
หลายรูปแบบ
มี
ให้ลุงพลไปแบบนี้เลย
เลย
จะให้ไปเต้นคู่
ให้ไปทำอะไรอะค่ะ
จะให้ไปเต้ ต้นคู่จะให้ไปเต้นคู่สิตางได้เหรอส้มหยุดจะตายหาเลย <laughs> นึกภาพเลย
ติดต่อให้ลุงพลไปรูดเสาอย่างเงี้ยเหรอ
ลูกสาวกับสิตางสวัสดต่อก็สิตางก็สนิทกันก็เดี๋ยววันที่6นางก็จะมาเดินด้วยนางจะเดินคู่กับลุงพล
ปฏิเสธงานนี้ไปหรือยัง
ก็ปฏิเสธแล้วมันไม่สมควรโอ้ตายแล้วน่าเกลียดมากเลยบอกว่าไอ้งานถุงยางงานผ้าอนามัยอย่าเพิ่งเลยงานลูกสาวตามผับตามเทคไม่เอา
ค่ะ แบบนี้ติดต่อมาหมดแล้วถุงยางอ๋อบอกไว้ก่อน
มันยังไม่ติดต่อมาแต่ไอ้ผักถุงยางยังถุงยางอนาคตอาจจะต้องมี
บอกไว้ก่อน
<laughs> เพราะรุ่นนี้ยังไม่หมดตัวสเปิร์มอสุจิยังมี
ส่วนมากลูกค้าจะดิวลุงพลมากกว่าป้าแตนว่างานคู่ค่ะ
ก็พี่จะขายคู่เลยถ้าขายคู่แล้วแถมพี่อุ๊บแถมเด็กสังกัดไปอีกแพ็คคู่ไปเลย ใช่ใช่
รีวิวสินค้านี่
ครับ
ตัวละ70,000จริงไหมคะพี่อุ๊บ
จริงฮะก็เย็นเนี้ย75,000 บาทสบายสบาย
อย่างนี้ต่อไปถ้าใครจ้างก็ต้อง70,000ขึ้นเลยเหรอคะ
ไม่ก็แล้วแต่เราคุยกันได้อาจจะไม่ถึงเพราะว่ามีของพี่ก็มีเข้ามาบางทีอะไรอะหมูทอด40,000 30,000ก็ได้แล้วได้ของกินด้วยก็โอเคแหมลงรูปในเพจในแป๊บหนึ่งอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งก็ได้แล้วสบาย
อืม พี่อุ๊บว่ามองมูลค่าของลุงพลแกขึ้นไวขึ้นสูงไปไหมไวไปไหม
เร็วเดินแบบพูดตรงๆนะอ้ำพัชราภาครั้งแรกเดินแบบ1,000ดิฉันพาไปเองนี่ลุงพล10,000
แล้วมันแพงไปไหมอะครับ
ยุคสมัยหรือว่ามันเป็นเพราะว่าแบบ
อาจจะด้วยกระแส fever ลุงพล fever แล้วก็คนมันก็อะไรเกิดการอะไรเห่อเหิมเกิดตามกระแสนะมีอะไรใหม่ๆมานะก็บอกถึงบอกต้องรีบโกยนะถ้าไม่โกยตอนนี้เดี๋ยวหมดก็ไม่มีใครแลแล้วก็หมดสภาพไป
ไม่ได้มองว่าเป็นการฉวยโอกาสอย่างที่พี่อุ๊บอธิบายเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
เราแนะนำเขายังไงบ้างคะอยู่ดีมาดังแบบเนี้ยเขาใช้ชีวิตลำบากขึ้นไหมหรือเขาต้องใช้ชีวิตยังไง
ก็บอกว่า โหแน่น
อืม
จัดการกับความดังตัวเองยังไง
เจอกันทุกครั้งก็จะสอนเรื่องการวางตัวบอกต้อง รักลูกรักเมียเพราะว่า MC นมใหญ่ๆจิ๋มฟูรูฟิตมากันเต็มเงินแพงไอรวยๆด้วยเดี๋ยวก็จะมีแบบวอกแวกรักลูกรักเมียไว้อย่าวอกแวกนะถ้าวันใดที่เปลี่ยนแปลงตัวเองหายนะลง
อืม
ทัวร์ลงแน่ก็สอนเขาเสมอตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญคือยิ้มไว้แล้วก็ให้เป็นลุงพลแบบนี้ตลอดไปคนจะรักลุงพลและลุงพลจะอยู่ได้นาน
เดี๋ยวดังแล้วเปลี่ยนไป
ใช่ครับสอนตลอดมาเพราะว่าจากประสบการณ์ที่พี่มาเพราะว่าวันคนเรามันมีขึ้นมีลงเวลาขึ้นและอย่าหลงเวลาลงจะเจ็บตัวค่ะ
อืมแล้วพี่อุ๊บเห็นเป็นยังไงบ้างครับชีวิตความเป็นอยู่ของลุงพลตอนนี้เท่าที่เราเห็นดี
ดีขึ้น
ดีขึ้นไหมคะ
ขึ้นขนาดไหนเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นนะก็บ้านก็มีฝาห้องน้ำก็ไม่มีรูพุนๆแล้วเข้าไปห้องก็สามารถได้เพราะว่าแกต้องแยกกันนอนตอนนี้ก็คงนอนด้วยกันได้แล้วล่ะ
ลุงพลบอกไม่ได้ทำงานอะไรก็คือตอนนี้ใช้เงินจากรีวิวเดียวใช่ไหมคะ
หาใช่ครับเพราะว่าแกก็มีหนี้สินมีรถต้อง400,000 กว่าบาทที่จะต้องแบบผ่อนค่าชำระที่จะต้องสานต่อ
ก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าแฟนคลับจะปิดหนี้รถให้เลยจริงไหมคะ
ไม่จริงไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรเลยจริงๆบอกจะส่งรถส่งเรือบินส่งอะไรมาไม่เห็นมีสักอันเลยยังไม่มีก็มีที่จากเล็กๆน้อยๆได้มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยจักรยานพัดลมประมาณนี้ซึ่งแกก็นำไปทำบุญเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ต่อไป เรื่องค่าตัวพี่อุ๊บจะถึงจะคุยกันใช่ไหมคะว่าจะหักเปอร์เซ็นต์หรือจะยัง
ตอนนี้
เปอร์เซ็นต์แบ่งกันยังไง
พี่ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะฮะก็ถือว่าบอกให้แกช่วยทำบุญไปแล้วก็จดเป็นเรื่องเป็นราวแล้วถึงวันใดเราบอกเราได้แล้วเราก็ต้องให้เขานะฮะบอกว่าแกก็เก็บให้แกเอาตัวรอดให้ได้เพราะว่าลูกต้องเรียนเยอะต้องใช้เงินเยอะสองคนเนี่ย
เพราะบางคนก็เป็นห่วงพี่อุ๊บด้วยว่าแบบsave
นะฮะ
ตัวเองไว้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาโดนหาว่ามาหากินกับลุงพล
มาเอากินเขาอีกแล้วอืม
โอ้ยฉันชินชากับอีคำด่านี้แล้ว โดนมันยังไงก็โดนอย่างนั้น ก็ไม่ได้คิดอะไรวันนี้เราก็ไม่ได้ขอให้กินนะใช่ไหมเราก็ทำงานด้วยตัวเราก็ไม่ได้สนใจก็ให้ผลงานให้วันเวลาเป็นเครื่องตัดสินใจนะพิสูจน์กันที่ผลงานตรงนี้พี่ก็เชื่อพี่เชื่อตรงนี้แล้วพี่ก็คิดว่า พี่ก็คงจะไม่ทำสิ่งที่เลวร้ายเพราะเราอยู่ตรงนี้แล้วนักข่าวเนี่ยก็รู้ดีเราก็เป็นคนของประชาชนและอยู่วงการนี้มา41 ปีแล้วนะตรงนี้ก็
ที่บอกเมื่อกี้ว่าจะมีการตกลงหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จก็คือเรื่องการเป็นผู้จัดการส่วนตัว
เดี๋ยวจะคุยกัน
ถ้าตกลงเราต้องเซ็นสัญญาหรือเป็นสัญญาใจ
ก็อาจสัญญาใจชั่วคราวก่อนเพราะว่ามันจะรีบเร่งมันจะรัด อะไรไปก็เร่งรัดไปพี่ว่าก็เอาอีกสักพักหนึ่ง
แล้วคิดยังไงกับคำว่าสัญญาใจไม่มีอยู่จริง
จริงแต่เขาเจอกับตัวแล้วก็โดนเทมากี่คนแล้ว EA ก็โดนอีพอดก็โดนเทศกิจล่าสุดว่ามันก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้แล้วพอแล้วไม่เอามาฟื้นอีก
โอเคขอบคุณพี่อุ๊บครับ
เดินออนไลน์โอเคครับเดินออนไลน์สายตามองตรงไปเท้าตรงเดินออนไลน์ ยืนโพสนะครับ1 2 3 1 2 3ถอยหลังทิ้งสายตาไป
เก่งมากลุงพลเร็วมากอีกรอบนึง
ไป
ต่อไป
จับโพสนิ่งๆ
ป้าแตน